มายแอนนัท
ข้าคือโจรสลัดเดินทางมาทั้งหมด 284 28,480 54,000 20,000 แสนนับเลขถูกหรือเปล่าเนี่ยออกไปนานเหลือเกิน พูดไม่ค่อยจะถูกอะนะแต่ว่าไปมาหลายยานน้ำมากมุ่งสู่ทาราไปสู่ทั่วโลกมากๆเลยบัดนี้ข้านำเรือเข้ามาจอดสู่พาราซึ่งเป็นเมืองเสาไสซิตี้หวังว่าจะมีเสบียงให้ข้าได้จอดและพักและผ่อนที่นี่อีกสักวันสองวัน หลังจากนี้ถ้าจอดเทียบท่าเรียบร้อยแล้วข้าก็จะเดินทางต่อสู่เมืองพาราณสีเพื่อที่จะไปพบนางรจนา <laughs> บัดนี้ข้าได้พาสมบัติเพื่อที่มาแลกเปลี่ยนให้ท่านเจ้าเมืองเนี่ยได้รู้ว่าข้าได้มาสู่ขอลูกสาวของท่านโดยที่มีของติดไม้ติดมือมาด้วยนั่นก็คือผีไก่ในตำนานจากเมือง SCP ที่ข้าไปจัดการเสาะแสวงหามาบัดนี้เทียบท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอไปหาเสบียงก่อนนะผีไก่ก็อยู่ในเรือนี่แหละแต่ว่าข้าก็จะล่ามมันไว้ในนั้นต้องไปหาอาหารให้ไก่ด้วย Let's go ปัก ปัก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  ไอ้ตายแต่เมืองนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยหามาได้แค่อาหารแมวเท่านั้นนะหวังว่าไก่ที่ฉันเอามาจะชอบกินนะ แต่อาหารฉันยังพอมีอยู่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ให้ตายแต่เจ้าไก่ที่เป็นของกำนันที่ฉันจะเอามาให้นางรจนาเนี่ยไม่รู้จะอยู่ดีหรือเปล่านะขอไปดูหน่อยสิเฮ้ยให้ตายเถอะไก่อยู่ไหนเนี่ยไม่มีไก่ ให้ตายเถอะ หายไปไหนเนี่ยโอ้ไม่
สวัสดีทุกคน เป็นยังไงกันบ้างน่ะ ปิดเทอมแล้วทุกคนชอบหรือเปล่า ชายเกิลน่ะก็ชอบนะ รู้สึกว่ามันสบายดีนะ ไม่ต้องไปโรงเรียน <laughs> แล้วก็ได้อยู่บ้านดูทีวี ดู YouTube ดูการ์ตูน มันสบายมากเลย แต่ว่าที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือ แม่ใช้ให้ไปซื้อของบ่อยมากเลย ทุกคนทุกคนทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูคลิปของชายเกิลกับบันนี่น่ะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ชายเกิลกับบันนี่ด้วยสิชายเกิลกับบันนี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปน่ะ ให้ทุกคนได้ดูตลอดช่วงปิดเทอมนี้เลย ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะชายเกิลกับบันนี่จะได้รู้ว่าทุกคนยังอยากดูอยู่ โอ้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ชายก็ว่าชายก็ต้องรีบไปซื้อไข่แล้วแหละเดี๋ยวแม่บ่น โอ้ยไปรีบไปซื้อไข่ซื้อไข่ไปซื้อไข่ไปซื้อไข่ จึ๊บจึ๊บ เอ ร้านไข่ไก่เหรอชายก็ต้องไปซื้อไข่ที่ไหนนะ เดี๋ยวชายก็ลองดูที่เซเว่นทเวลตรงนี้ก่อน จึ๊บจึ๊บมีไหมนะไข่ไก่ X E X X ไข่อยู่ไหน ไข่ตรงนี้มีหรือเปล่าไม่มีไข่ นี่ก็ไม่มีไข่ ช่องนี้ก็ ไม่มีไข่ ช่องสุดท้ายแล้ว ไม่มีไข่จริงๆด้วย โอ้ นี่ชายก็ได้รับหน้าที่อันใหญ่หลวงเพื่อมาซื้อไข่ไก่แต่ว่าไม่มีไข่แล้วชายก็จะต้องไปซื้อที่ไหนเนี่ยที่นี่ไม่มีงั้นไปดูที่ร้านอื่นก็ได้เห็นว่ามีร้านไข่ไก่อยู่อีกร้านหนึ่งหวังว่าจะมีไข่ขายนะถ้าไม่ได้ไข่กลับไปต้องโดนแม่ดุแน่ๆเลยนะ รีบไปก่อนละกัน โอ้ยนี่เดินซื้อเดิน
ลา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 ฮัลโหลฮัลโหลว่าสองว่าสี่ว่าแปดว่า 12ว่า14ที่นี่โทรไปที่ไหนโทรมานะฮะอะไรนะที่นี่โทรไปไงก็ที่ไหนโทรมาล่ะก็ที่นี่โทรไป
เสียงนี้ โอ้
อะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยงงมากเลยนี้ที่นี่โทรไปที่นี่โทรไปก็บันนี่ก็พูดอยู่ไง ที่นี่โทรไปไงโทรไปโทรไปอยู่ง่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเธอเห็นฉันไหมตกใจหรือเปล่า
เดี๋ยว
เฮ้เธอโทรหาใครนะที่นี่โทรไปที่ไหนโทรมาเธอโทรหาใคร
อ่าฉันเหงานะชายเกิลไม่มีใครคุยด้วยเลยช่วงนี้นะก็เลยโทรสุ่มเลยอย่างกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรใครรับบัดดี้ก็จะรับแล้วก็ที่นี่โทรไปที่ไหนโทรมา
<laughs> ฉันว่าเธอน่าจะเหงาแน่ๆเลยปิดเทอมไม่ได้เจอเพื่อนที่โรงเรียนละสิ
ใช่เธอรู้ได้ไงเนี่ย
โอ้ยก็ฉันเห็นแล้วเธอดัน <laughs> หาเพื่อนคุยอยู่นี่นะ
ฮัลโหลฮัลโหลโทรหาคุณตำรวจดีกว่า
โอ้
1 191ฮัลโหลฮัลโหลคุณตำรวจนี่มีคนเสื้อแดงนะยืนอยู่ตรงนี้เป็นผู้หญิงใส่หน้ากากสีขาวหน้าตาดูน่าสงสัยมากเป็นผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติดด้วยนะบัดนี้คิดว่าอย่างนั้นนะหยอกเล่นเงี้ยไว้ไว้ไว้เดินหลอกบางหู
เออเออบันนี่เธอเริ่มเป็นเด็กไม่ดีแล้วนะเป็นเด็กก่อกวนน่ะ
<laughs> ไม่จริงนะบัดนี้แค่โทรหาคุณตำรวจเพราะบัดนี้เหงา งานี่มันร้านอะไรเนี่ย
เออถ้าเธอเหงานะนี่เธอก็มาซื้อของเป็นเพื่อนฉันสิ
ทำไมบันนี่ต้องไปซื้อเป็นเพื่อนล่ะ
เธอจะได้มีอะไรทำยังไงเล่า
โอ้บันนี่ไม่มีตังค์หรอกใครก็ซื้ออะไรให้บันนี่ไปซื้อด้วยบันนี่เอาตังค์จากไหนจะไปซื้อล่ะ
นี่แม่ใช้ให้ชายเกิลมาซื้อไข่ไก่ร้านไข่ไก่อยู่ตรงนี้
โอ้ไข่ไก่เต็มไปหมดเลยฉันก็เลยว่าแต่เธอจะซื้อไข่ไก่อะไรล่ะ
เอ้ก็จะเอา
มีหลายเบอร์เลยนะมีไข่เป็ดไข่ห่านไข่นกกระทาอูไข่เบิ่มเบิ่มเบ้งเบ้งเลยเนี่ย
อ๋อก็แม่บอกว่าเอาไข่อะไรก็ได้แม่จะไปทำไข่เจียวให้กินเพราะว่าดีไข่หมด
โอ้ถ้าไข่เจียวต้องเป็นไข่เจียวเบ้งเบ้งอย่างนี้นะชายเกิลมันจะได้แบบดูแบบ กินแล้วอร่อยอ่ะ
โอ้ยจริงด้วยเว้ยชายเกิลแค่ชายเกิลคิดมันก็แบบว่า น่าอร่อยแล้วนะ ไข่เจียวใหญ่ๆ
โอ้บันนี่ว่าต้องกินไข่ ใช่ไข่เจียวเบ้งเบ้งอันนี้แหละ
เออ
เอ๊ะว่าแต่นี่เป็นร้านขายไข่เจียวเหรอชายเกิล
ร้านไข่ไข่ไก่ต่างหากไม่ได้ขายไข่เจียว
เอ๊ะแปลกมากเลยนี่ปุ่มอะไรเนี่ย
เย้ยขโมยขโมยขโมยมีขโมยมา
มีขโมยมีขโมยที่บอก
ขโมยขโมยขโมยเออเออแล้ว
ขันโมยขันโมยขันโมย
ขโมย
เอาขโมยอะไรนะ
ขโมย
เอาขโมยเอ๊ะว่าแต่ขโมยแล้วขโมยไปไหนแล้วว่าชายเกิล
เออเออ ขโมยเออหรือพวกเรานี่แหละเป็นขโมย
เออพวกเราจะเป็นขโมยได้ยังไงเนี่ยชายเกิลเธออย่าวุ่นวายเธออย่ามั่วซั่วเธออย่าพูดปดสิ
ก็เธอเป็นคน
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
เอ้า ฮะ เออพอดีมีเด็กมือบอลไป
เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้
เออเออมีเด็กมือบอลไปกดป้าย alarm กดปุ่ม alarm ค่ะ
อ๋อมือบอลอีกแล้วนะเนี่ยอย่าให้ฉันต้องพูดเยอะเดี๋ยวนี้มีเด็กมือบอลมาเปิดป้ายฮาลามปุ่มฮาลามที่เป็นอาหารอิสลามอ่ะนะ
อ๋อ
บ่อย
อันนั้นมันฮาลาล
ๆอ้าวแล้วขอโทษขอโทษว่าแต่เธอจะซื้ออะไรเนี่ย
ซื้อไข่ค่ะจะเอาไปทำไข่เจียวแม่ใช้มาน่ะ
อันที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะ
ใช่เลยใช่เลยค่ะ
ไปเลยเอาไปเลยอันนี้เป็นคนเอามาให้ฉันนะให้ฟรีๆด้วยนะมันเป็นไข่ไก่ชนิดพิเศษนะแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าไข่ไก่อะไรแต่เธอก็ยกไปได้เลยนะฉันให้
โอ้ฟรีเลยเหรอ
ให้ฟรีเลยเนี่ยเอาไปเลย
ว้าวขอบคุณค่ะแม่ต้องภูมิใจในตัวชายเก้ามากแน่ๆเลยได้ไข่ใหญ่ไปด้วยหนึ่งฟองในการทำไข่เจียวและแถมฟรีอีกต่างหาก
เย่ฟรี
เย้ขอบคุณค่ะ
บัดดี้ยก ขอบคุณมากครับบัดดี้ยกทั้งตู้ไปเลยฟรีเย่
โอ้โอ้ โอ้โอ้ <laughs> ได้ได้ได้
อัน นั้นไม่ฟรีวางไว้ด่วนวางไว้ด่วนขอโทษบัดดี้ก็คิดว่าฟรีให้ตายเถอะขอบคุณมากครับลุงที่ให้ฟรีนะ
ขอบคุณค่ะ
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
เราต้องกินอิ่มแน่เลยหนึ่งมื้อเนี่ยไข่เบ้งๆเลยเนี่ยมันบันเดิมบันเทิมเลยนะ
ใช่มันใหญ่มากปลาขนไข่กลับบ้านกันดีกว่า เธอมากินข้าวไข่เจียวบ้านฉันได้นะ
ได้เลยชายเกิลกันไปกินข้าวไข่เจียวบ้านชายเกิลกันดีกว่า ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นไข่แตกไข่ลวกไข่หล่นให้ตายแต่ชายเกิลเธอจะทำไข่ลวกไข่หล่นไม่ได้นะให้ตายเธอเก็บขึ้นมาโอ้ไข่มันแตกมันที่เรียบร้อยแล้วชายเกิลจะทำอะไรของเธอเนี่ย
เฮ้ยไข่ลวง ลวกกันแต่ อ้าว
แตกแล้วชายเกิลจะทำอะไรเนี่ย
มัน เอ๊ะเสียงอะไร แตกปุ๊บมี ลูกไก่ออกมาปั๊บงี้เหรอ เอ้ยเยอะ
อะไรไอ้เยอะ
เออ เออเออ
ตัวอะไรนี่
เอ๊ะ ตัวอะไร
ฉันว่าต้องเป็นพวกแบบ พวกวิปริตจิตสถานแน่เลยชายเกิล อย่าไปสนใจเลยไปดีกว่านี่ไข่ยังมันรั่วมันเพิ่งแตกนิดเดียวเองไปเร็ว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 
อ๋อใช่ใช่ใช่ต้องรีบเอาไปให้แม่เร็วเร็วเร็วเพราะชายก็ได้รับหน้าที่มอบหมายมาน่ะ
อ่ะถ้าชายเกิลมอบหมายชายเกิลก็หยิบไป
อ๋อชายก็หยิบ
ชายเกิลเดินแต่เปล่า
โอ้ยไข่ อุ๊ยจับไข่ไม่ได้ ว่า โอเคได้แล้ว อ๋อบันนี่ว่าแต่เมื่อตะกี้น่ะมันหน้าตาเหมือนไก่เลยแต่ว่าเป็นไก่แปลก
เออ
ๆเออ
จะว่าไปมันก็แปลกจริงด้วยนะ เอ้ยชายเกิลมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อตะกี้เนี่ย
โอ้ฉันว่าเมื่อตะกี้น่ะมันน่าจะเป็น ไก่แม่ไก่ที่เป็นเจ้าของไข่ฟองนี้แน่ๆเลยน่ะ
โอ้โหฉันงั้นฉันไม่กินแล้วช่องเนี้ยตัวใครตัวมันเธอจะกินก็กินฉันไม่กิน
โอ้ยแต่แม่ฉันบอกว่าให้ฉันเอาไข่กลับบ้านด้วยระหว่างกลัวมันกับกลัวแม่ฉันว่า ฉัน ฉันกลัวแม่ดีกว่า ฉันกลัวแม่ดีกว่า
เธอเลือกดีๆนะฉันว่าเธอเลือกผิดเลยนะเพราะว่า
เพราะว่าอะไร
มันตามเธอมาแล้ว
ยา ยไม่ให้ไข่หรอก
ฉันไม่เกี่ยวนะ
ฉันก็ไม่เอาไข่แล้วก็ได้
เอามันไปกินแทน <laughs> ชายเกิลเอามันไปกินแทนไหมฉันจับได้แล้วตัวใหญ่เบ้กๆเลย <laughs> โอ้ย ไก่ตัวนี้น่าจะไก่ชนนะฉันว่า
<laughs> ฉันก็ว่างั้น